แต่เรื่องเป็นคนดีนะคะทุกคนเห็นหน้าหนูอาจจะคิดว่าหนูเป็นคนไม่ดี แต่ก็ไม่ดีแล้วแหละ ต้องรอดูค่ะจะน่าสงสารวันนี้ก็จะเข้าบ้านตรงพาณิชย์แล้วค่ะ แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าคุณนายเหมยเนี่ยเขาจะยอมรับหรือเปล่า เป็นสะใภ้เล็กจุกเขาไม่ยอมรับหรอกค่ะ
เฮ้ย วันนี้เข้ามาช้าแต่มานะ เปิดตัวแรงด้วยนะ
ใช่รักเราก็จะร้อนแรงหน่อยรวดเร็วด้วย
ใช่ ใช่
อันนี้เล่าเฉย
ฝากงานวันนี้นะครับสุดท้ายแล้ว
ฝากงานแล้วก็ตอนต่อไปค่ะที่จะ
ไป
เอาคุณมีบ้างคุณมีบ้างคุณ
พี่มีหน่อยค่ะ
บ้างมี
มีบ้าง
บ้างมีบ้าง
ดวงพรนะคะคืนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้คู่ดวงพรคุณรักนะคะ รวมถึงนี่นะคะ ยินดีต้อนรับสะใภ้คนใหม่นะคะ เข้าบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ทุกคนติดตามชมกันเยอะๆเลยนะคะ กับแสนรักคืนนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝาก อยากให้ฝาก
ฝาก